ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ในเวลานี้ที่กำลังเจอปัญหาที่ทุกข์ใจและก็เจ็บปวดสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงิน ความรักความสัมพันธ์ วนลูปอยู่ในสิ่งนี้มานานมากๆนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนดี สิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะบอกพวกเราทุกคนค่ะ ในเดือนธันวาคมนี้เป็นช่วงเวลาที่พลังงานเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ โดยเฉพาะอะไรที่ไม่ใช่ตัวตนคนเดิมของเราจะถูกขับออกไป และคุณจะเจอโอกาสใหม่ๆที่ส่งมาให้ค่ะ ไปตามพลังงานภายในของเรานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองจริงๆ สิ่งนี้นี่เป็นสิ่งที่หวายบอกพวกเราทุกคนเลยค่ะ เกิดจากประสบการณ์หวายที่ตื่นรู้ เพราะว่าหวายทำธุรกิจมาเป็น 10 ปีนะคะ แล้วก็ล้มเหลวมาโดยตลอด เดี๋ยวทำแล้วก็เหมือนจะขึ้นสูงสักพักนึงก็กลับมาเป็นหนี้แบบเดิม รวมทั้งความสัมพันธ์ค่ะ ความรักก็ติดอยู่ในลูปความสัมพันธ์ที่เป็นพิษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการงานการเงินความสัมพันธ์พังทั้งหมด ไว้เจอมาแล้วไว้เข้าใจพวกเราทุกคนมากๆว่าความรู้สึกที่เจ็บปวดนี้มันเป็นยังไง จนมาวันหนึ่งที่หวายได้ตื่นรู้จริงๆนะคะ กลับมาเยียวยาพลังภายในตัวเอง เมื่อภายในเปลี่ยนโลกภายนอกก็ค่อยๆเปลี่ยนค่ะ การงานค่อยๆดีขึ้นจนทุกวันนี้มาสร้าง Minim Studio นี่สร้างคนคนนี้คุณครูลูกหวายมา การเงินดีขึ้น ความสัมพันธ์ตอนนี้ดึงดูดแต่กัลยาณมิตรดีๆรายล้อมรอบตัวเลยนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นสิ่งนี้หวายผ่านมาแล้ว และปีกว่าๆเนาะ ที่หวายทำคุณครูลูกหวายสร้าง Minim Studio มาหวายได้ช่วยเพื่อนพวกเราหลายๆคนค่ะ ที่คนมีปัญหาที่เขาทุกข์ใจทำให้เขากลับมาจากเป็นคนที่หลบอยู่ในเงามืดมาโดยตลอด ไม่กล้าเผยแสงตัวเองออกมา ในวันนี้ใครหลายๆคนได้เริ่มกล้าที่จะเผยแสงออกมาและได้ช่วยเหลือผู้คนแล้ว นั่นก็คือความภูมิใจของหวายมากๆนะคะ ที่ได้ช่วยผู้คน ดังนั้นหวายเลยตัดสินใจค่ะทำของขวัญปีใหม่มาให้กับพวกเราทุกคนนะคะ เพื่อที่จะพาพวกเราทุกคนนะคะ เกิดการตระหนักรู้ขึ้นมา และออกจากเงามืดแล้วก็เผยแสงตัวเองเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่จริงๆในช่วงปีใหม่นี้โดยเฉพาะในเดือนธันวาคมก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ปีใหม่จริงๆในปี 2026 ที่กำลังจะถึงนี้ ดังนั้นของขวัญที่ครูมาส่งมอบให้กับพวกเราทุกคนก็คือตะแดน New Year New You Summit ค่ะมาเปิดตัว ผู้สร้างที่ตอนนี้ได้ออกมาเปล่งแสงช่วยเหลือผู้คนนะคะ ใน Summit นะคะนี้จะมีทั้งหมด 12 คนตรงกับเดือน 12 พอดีค่ะ ที่เขาได้กลับมาเยียวยาภายใน จากที่เจอความทุกข์จากที่เจอปัญหารุมเร้านะคะ ว่าเขาก้าวผ่านยังไง เขาทำตัวเองยังไงนะคะ ตื่นรู้ตัวเองยังไง ไปเจออะไรมาจนทำให้เขาสามารถก้าวข้ามวิกฤตต่างๆ ทั้งความเจ็บปวด ทั้งความเศร้าไม่ว่าจะเป็นหนี้ใครบางคนลงถึงสุขภาพแล้วป่วยเป็นมะเร็งก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นอกจากหวายได้ทำให้ตัวเองได้ตื่นขึ้นมา แล้วมีชีวิตอย่างที่ตัวเองลิขิตจริงๆหวายก็ได้ช่วยเพื่อนพวกเราหลายคนค่ะนะคะ ให้ ตื่นมาแล้วก็มาทำภารกิจในชาตินี้แล้ว ดังนั้นนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งสนใจครูทำของขวัญมาให้ฟรีค่ะ summit นี้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ห้องรับได้แค่ 100 คนเท่านั้น ดังนั้นนะคะ New Year New You Summit นี้ก็คือ Summit ที่พาพวกเราทุกคนเกิดการตัดสินใจจริงๆ ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ก่อนที่จะถึงปีใหม่นี้นะคะ มาเจอกับ นักเรียนเนาะแล้วก็ตัวหวายเองรวม 10 คน แล้วก็มี guest special guest speaker อีก 2 ท่านค่ะ อยู่ในวงการ Facilitator นะคะ ช่วยเหลือองค์กรต่างๆ มาเอามาอีก 2 ท่าน รวมทั้งหมด 12 คนค่ะ ด้วยความตื่นเต้นและทุกทั้ง soul ทั้ง 12 นี้เป็น soul ที่ตื่นรู้มาผ่านประสบการณ์ตัวเองจริง ๆนะคะ ออกจากเงามืดแล้วก็มาฉายแสงจากตัวเองจริง ๆ ที่ตื่นรู้ไม่ได้จำทฤษฎีมาสอน แต่เอาประสบการณ์จริง ๆ มาแบ่งปัน โอเคไหมถ้าคุณเป็นคนหนึ่งตื่นเต้นกับครูและอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองนะคะ จะได้มี inspiration มีกำลังใจว่า คนอื่นก็ทำได้ฉันก็ทำได้เช่นกัน เพื่อตัดสินใจและเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ และจะได้มีทั้งงานเงินแล้วก็ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่ดีดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต และถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจลง summit นี้กับครูนะ ประกาศในวันนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเต็มนะ พิมพ์มาในคอมเมนต์ค่ะว่าฉันคนใหม่ โอเคไหมฉันคนใหม่อีกรอบอ่านปากฉันคนใหม่นะคะ เพื่อปลุกพลังผู้สร้างนะคะ จากมนุษย์ที่เป็น empath ที่เจ็บปวด empath ที่ถูกทำร้าย ถูกดูดแสงยอมทุกๆคนค่ะ เป็น creator เป็นผู้สร้างที่ทรงพลังไปพร้อมๆกันวันที่ 21 ธันวาคมเริ่มตั้งแต่ 4 โมงเย็นเป็นต้นไป แล้วเจอกันในวันงานค่ะทุกคน บ๊ายบาย